อันนี้ลูกแรกนะครับ วันนี้ได้ตัวครับ เห็นไหมครับ ลูกแรกก็ได้ปูแล้วครับวันนี้ นี่นะครับ ได้อีกแล้วนะครับ1ตัวนี่นะครับเห็นไหมครับ วันนี้ได้แต่ตัวสวยๆนะครับวันนี้ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ผมเอ๊ะจากช่องชีวิตติดทะเลนะครับ เราวางลอบดักปูทิ้งไว้นะครับ15ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บลอบกันนะครับแต่ตอนที่เราวางเหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเราเก็บนะครับ จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาตี 3นะครับพอดีว่า พ่อหิวข้าวพอดีตื่นมาเอาข้าวให้พ่อกินแล้วก็เลยกู้ลอบเลยครับ ปกติเราจะกู้ประมาณตี 4ตี 5นะครับแต่เดี๋ยว ตอนนี้ตี 3ก็กู้ไปเลยครับ เพราะว่าเราตื่นแล้ว เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับว่าจะได้ปูสักเท่าไหร่นะครับ นี่ลูกแรกนะครับ วันนี้ได้ตัวครับเห็นไหมครับ ลูกแรกก็ได้ปูแล้วครับวันนี้ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับนี่ครับ ได้ปูตัวเมียนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับอันนี้ลอบลูกแรกนะครับวันนี้ไม่พลาดแล้วครับลูกแรกก็ได้ตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อเลยนะครับ มีกั้งตัวหนึ่งด้วยครับ เป็นกั้งในคลองนะครับ ตัวมันไม่ใหญ่มากแต่เราปล่อยมันไปนะครับ โอ้ ลูกนี้หอยเต็มรอบแต่ก็ได้ปูตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปู แต่หอยก็เยอะเลยนะครับ เต็มรอบเลย วันนี้ไม่พลาดนะครับ ถึงรอบจะน้อยแต่ว่าวันนี้ได้ตั้งแต่ลูกแรกเลยครับ น่าจะเป็นที่เหยื่อนะครับ ผมว่าหอยนางรมมันไม่ค่อยดีครับ ปูไม่ค่อยเข้า วันนี้เรา หันกลับมาใช้ปลานะครับ เข้าทุกลูกเลยครับวันนี้ จริงๆแล้วผมก็ชอบใช้เหยื่อปลานะครับ แต่ว่า เมื่อวานไอ้ครั้งที่แล้วที่เราดักปลามันไม่มีนะครับ มีแต่หอยนางรมเราก็เลยใช้หอยนางรม น่าจะเป็นที่เหยื่อด้วยนะครับ ผมว่า เดี๋ยวเราไปกู้รอบต่อไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ได้ ได้อีกแล้วนะครับ1ตัวนี่นะครับเห็นไหมครับ วันนี้ได้แต่ตัวสวยๆนะครับวันนี้ ยังไม่มีตัวเล็กเลยนะครับ หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปกู้กันต่อครับ อ้าวนี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิด ในธรรมชาตินะครับ ถ้าเราดักปู มันก็โอกาสได้มันก็ประมาณ 50-50% นะครับ แต่ถ้าอย่างในบ่อเลี้ยงถ้าเราดักโอกาสที่จะได้มันก็ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นดักในธรรมชาติก็ คาดเดาไม่ได้เหมือนกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้แต่วันนี้ได้นะครับก็ถือว่าดีแล้วครับวันนี้ ได้แล้วครับ วันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ รอบ15ลูกจะได้มากกว่าครั้งที่แล้วอีกครั้งที่แล้วรอบ35ลูกนะครับอันนี้รอบ15ลูก นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้ครับลูกสุดท้าย ก็เก็บรอบครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าได้ปูทะเล กี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มมัดปูทะเลกันเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมัดตอนเช้านะครับเรามัดตอนนี้ไปเลย ตัวนี้ตัวใหญ่สุดครับตัวเมียด้วยครับนี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ได้ลอบลูกแรกเลยนะครับที่เราไปกู้ ยุงก็เยอะมากๆเลยนะครับเราไม่ได้ทายากันยุงนะครับยุงกัดตลอดเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยนะครับเป็นตัวเมียด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที มัดปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานในคืนนี้ของเรานะครับ ลอบ15ลูกนะครับได้ปูทั้งหมด7ตัวครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับรอบแค่15ลูก คลิปที่แล้วเราวางรอบ35ลูกนะครับได้ปูแค่2ตัว2ตัวใหญ่ๆกับ ตัวเล็กๆอีก 2-3 ตัวเองนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นี่ รอบ15ลูกได้ปู7ตัวถือว่าคุ้มมากๆครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปูในธรรมชาติไม่เหมือนกับปูในบ่อเลี้ยงนะครับ ปูในบ่อเลี้ยงถ้าเกิดเราวางเราก็มีโอกาสได้เกือบ 100% ครับแล้วเราก็สามารถคัดไซส์ปูเอาแต่ตัวใหญ่ได้ครับแต่สำหรับปูธรรมชาตินั้นเราไม่รู้เลยว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลา FC ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ